อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ขอความสันติสุขจงมีแด่ใจท่านนะคะ วันนี้ก็ อี พี ที่สองนะคะ พอดแคสต์รักตัวเองเพื่ออัลลอฮ์นะคะ สิ่งที่ชาตกผลึกอย่าง ตั้งอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือ จากสุเราะห์นี้นะคะ สุเราะห์อันอะลา อายะที่สิบสี่นะคะ แน่นอนผู้ที่ขัดเกลาตนเองย่อมบรรลุผล สำเร็จ แน่นอนผู้ที่ขัดเกลาตนเองย่อมบรรลุความสำเร็จ อันนี้อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอาน แล้วก็มันทำให้เรารักตัวเองอัลลอฮ์ได้อย่างไร ก็คือการที่เราขัดเกลาตัวเองเพื่ออัลลอฮ์ใช่ไหม มัน ทำให้เราเป็นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ถ้าสังเกตผู้คนในโลกนี้นะคะ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ คนกลุ่มเนี้ย คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะขัดเกลาตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ยอมรับ การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ยอมรับข้อวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือเป็นสัจธรรมความจริงนะคะ พอชาเอาหัวใจจิตใจกายร่างเราตั้งมั่นยืนอยู่บนหลักสัจธรรมที่แท้จริงจากอัลกุรอานเนี่ย มันทำให้ใจช้ามั่นคงมากขึ้น จิตใจฉันดีขึ้นแล้วรู้สึกรักตัวเองอย่างแท้จริงเพื่ออัลลอฮ์ที่สุดเลยนะคะ เพราะมันการที่เรารักตัวเองเพื่ออัลลอฮ์เนี่ย เราเป็นผู้ที่ได้ก่อน เราเป็นผู้ที่ได้ก่อน และพอเรารักตัวเองอย่างมั่นคงดีแล้วนะคะ เราจะประสบความสำเร็จอย่างอื่นๆง่ายๆ เพราะเราหนึ่ง เราจะเป็นคนที่โฟกัสกับตัวเอง เราจะไม่วอกแวก ลังเลสงสัยไม่แน่ใจกับศักยภาพตัวเอง และไม่วอกแวกไปกับสิ่งไร้สาระอื่นๆในชีวิตเลย เพราะเราได้มุ่งพัฒนาตัวเองเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อโลกนี้เท่านั้นนะคะ เราทำอะไรก็แล้วแต่เพื่ออัลลอฮ์พอเราเนียตอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วจิตวิญญาณเรามาเพื่อทำอะไร เพื่อใครสักคนและ เพื่ออะไรสักอย่าง แต่เพื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชาเพื่ออัลลอฮ์พอเราทำเพื่ออัลลอฮ์เราเห็นทุกอย่างในจิตใจกายร่างสายตาเราจะมองอะไรที่เพื่ออัลลอฮ์เราจะนอบน้อม เราจะมองทุกอย่างด้วยความนอบน้อมและดีงามและทรงพลัง แล้วก็เราจะเห็นทุกความเมตตาของอัลลอฮ์หลั่งไหลเข้าหาเราอยู่ตลอดเวลา เนี่ยพอจิตเรามันตกผลึกแล้วจิตเรา ภายในจิตเรามันเป็นจิตที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น มันรู้สึก เอ่อถึงการที่เรารักที่จะขัดเกลาตัวเองมากๆนะคะ มันเป็นการที่ทำให้จิตใจจิตวิญญาณของเราอะผ่องใสมากขึ้นบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วก็เต็มปลอดภัยจากมลทิน จากปลอดภัยจากขยะความคิดของตัวเองด้วยเหมือนกัน เพราะมนุษย์ของเรามันจะผลิตความคิดออกมาตลอดเวลา ใช่ไหมคะ และความคิดนั้นน่ะเราจะมีทั้งความคิดบวกและความคิดลบ ฉะนั้นการที่เราขัดเกลาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ มันเป็นเหมือนการถอนวัชพืช ขจัดวัชพืช แล้วก็ทำให้เราเลี้ยงความคิดที่ดีๆให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ให้เราคิดเพื่อที่จะเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นในแต่ละวันและเติบโตได้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะคะ คนที่มีหลักคิดที่อยากจะขัดเกลาตัวเองเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยนะคะ มันมันสะท้อนถึงว่าเขาเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิต การขัดเกลาตัวเองเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นการพัฒนาจิตใจ จิตวิญญาณ ความคิดพฤติกรรม นิสัย ให้มันสะอาดปราศจาก สิ่งที่เป็นพิษต่อตัวเองและคนอื่นด้วย และเช่นความหยิ่ง ความเย่อหยิ่งอะไรแล้วแต่ความโกรธ ความหลง ความชั่วร้าย สิ่งไร้สาระ การอิจฉาริษยา การ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพลังงานลบอ่ะ เขาจะเอา พลังงานเหล่านี้มันคงจะอยู่กับเรา อ่า อารมณ์ความรู้สึกโกรธเกลียดอิจฉาริษยาความหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเนี่ย พลังงานไอ้ไอ้พวกเนี่ย มันก็อยู่กับเรา แต่เราจะมีวิธีผู้คนที่ขัดเกลาตัวเองหรือช้าเอง ก็ยังคง เอ่อ เอา การขัดเกลาตัวเองเนี่ยให้พลังงานเอาอยู่ให้พลังงานคือเอาอยู่กับพลังงานเหล่านี้ได้ ขจัดพลังงานเหล่านี้เพื่อมันพอมันความโกรธวิ่งเข้ามา เราจะจับได้ว่าความโกรธ เราจะมีเหตุมีผล ให้เหตุให้ผลกับความโกรธนั้นอยู่เสมอ ทำให้เราไม่แสดงความโกรธออกไป เราจะดับความโกรธความเกลียดความหึงความหวงของเราด้วยตัวเราเอง แสดงว่าถ้าเรามีสภาวะจิตแบบนี้ลองสำรวจนะคะ เรามีพลังงานความรักที่มั่นคงกับตัวเองแหละ เพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เรามีพลังงานความรักต่อตัวเอง เพื่ออัลลอฮ์ที่มั่นคงแหละ เราขจัดมันได้ เราสลายมันทิ้ง เราไม่รู้สึกขาดแคลนจากความรัก เราไม่รู้สึกขาดแคลนว่าต้อง please ใครเข้ามาในชีวิตอีก ไม่ต้องมาใครมาดูแล take care ความรักฉัน ฉันสามารถจะดูแล take care ความรักและฉันผลิตความรักให้กับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้นะคะ มนุษย์จะตัวฉันเองกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านการขัดเกลาแน่นอน บททดสอบมันมาเพื่อขัดเกลาเรานะคะ ใครที่กำลังเผชิญอยู่กับบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้เรานิ่งๆไว้ก่อนนะคะ นิ่งที่สุดนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น มันขัดเกลาอะไร เรา บ้าง อ่าฉันก็จะใช้ประโยคนี้ถามเข้าไปว่าเรื่องนี้มีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ขัดเกลาเรื่องอะไรเราบ้าง เรายังอ่อนแอเรื่องอะไรบ้างในชีวิต อ่า เราขัดเกลาเรื่องนี้ เรื่องนี้เข้ามาสอนอะไรผู้คนกิริยามารยาทการกระทำของคนกลุ่มกลุ่มนี้ พฤติกรรมนี้กำลังสอนอะไรเรา เราขัดเกลาอะไรเรา เรายังอ่อนแออะไร หรือเรายังต้องเพิ่มอะไร เราต้องเรียนรู้อะไร เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้คือสิ่งนี้นะคะ คือมันเป็นการรู้จักกลับไป มองตัวเองจากข้างใน ว่าเราจะไม่โทษคนอื่นจะไม่โทษพฤติกรรมที่ไม่น่ารักคนอื่นแต่ก็ไม่โทษตัวเองเช่นกันแต่กลับมาอีกทีนึงก็คือมาบอกว่า เราควรปรับปรุงแค่แก้ไขขัดเกลาตัวเองเราคนกลุ่มนั้นกำลังสะท้อนความเป็นเราลึกๆที่เรายังไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะฉะนั้นสิ่งคำถามหนึ่งที่ฉันก็ถามไปว่าอัลลอฮ์กำลังสอนอะไรจากบททดสอบนี้ อัลลอฮ์กำลังจะสอนอะไรช้ากับบททดสอบนี้ให้ช้าขัดเกลาเรื่องอะไรให้ส่งคำตอบมาในหัวใจในความคิดดลจิตดลใจให้ช้า แก้ไขปรับปรุงขัดเกลาตัวเองให้เร็วที่สุดและให้ผ่านช็อตนี้ไปให้เร็วที่สุดเพราะช้าไม่สามารถจะทนกับบททดสอบอะไรได้นานๆนะคะไม่อยากรับบททดสอบอะไรที่จะปวดอะไรมากอีกแล้วนะคะเราฉะนั้นเราต้องชิงขัดเกลาตัวเองก่อนอยู่เสมอเลยจึงเตรียมพร้อมด้วยการที่ใคร่ครวญกุรอานอยู่อย่างสม่ำเสมอขัดเกลาตัวเองไว้อยู่อย่างสม่ำเสมอให้แข็งแรงให้แข็งแกร่งให้สะอาดให้ปลอดภัยเวลาบททดสอบอะไรมาเราจะมีคู่มือมารับ support แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยและผ่านมันอย่างได้ง่ายดายนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของฉันนะคะ การขัดเกลาตัวเองอ่ะมันก็ไม่ได้ชื่อใช่เรื่องของที่เราต้อง หลักศาสนาอย่างเดียวนะคะมันเป็นปัจจัยพื้นฐานมันเป็น พื้นฐานของมนุษย์ชีวิตหลักๆเลยก็คือการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จทุกด้านเราต้องขัดเกลาชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จทุกด้านเหมือนอัลลอฮ์ที่บอกไว้แล้วในอายะห์เบื้องต้นนะคะผู้ที่ขัดเกลา แน่นอนเลยผู้ที่ขัดเกลาตนเองย่อมบรรลุความสำเร็จ อ่านี่เป็นพื้นฐานต้องมีไว้ให้จิตใจสอนลูกสอนหลานได้เลยเพราะคนที่รู้จัก ขัดเกลาตัวเองหนึ่งเขาสามารถจะควบคุมตัวเองได้และเป็นคนที่มีวินัยอย่างแน่ๆเลยเป็นคนที่มีวินัยเพราะคนที่มีวินัยในเรื่องใดๆก็แล้วแต่วินัยด้านอื่นๆเขาก็จะงอกเงยขึ้นมาด้วย นะวินัยทางความคิดวินัยทางอาหารการกินวินัยทางการอ่านหนังสือวินัยทาง ทำงานให้เป็นระบบเรียบร้อยนะคะแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่มีเป้าหมายที่แน่นอนในชีวิตเขาจะไม่วอกแวกนะคะความสำเร็จก็จะเป็นผลที่เขาขัดเกลาตัวเองนั่นแหละมันมันกลั่นกรองมาจากตัวเองมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าโอ้โชคดีนะคนนี้โชคดีจังเลยความโชคดีคนทั่วไปก็จะมองว่าโชคดีจังเลยนะคุณได้สิ่งนั้นสิ่งนั้นแต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วคนที่ปฏิบัติอย่างนั้นเขาไม่รู้สึกว่า มันไม่ใช่โชคดี มันเป็นการที่เราเขาจัดการตัวเองขัดเกลาตัวเองดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองมาก่อนหน้านี้แล้วสิ่งดีๆก็เลยเข้าหาตัวเขานะคะคนทั่วไปก็จะมองว่ามันเป็นความโชคดีแต่คนที่ขัดเกลาตัวเองเหมือนชาเองก็ไม่ใช่คิดว่ามันโชคดีแต่มันเป็นผลลัพธ์จากการที่เราปฏิบัติตัวดีเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงอันนี้นะคะอ่า แล้วผู้ที่ขัดเกลาตัวเองอ่ะเป็นผู้ที่ มีจิตใจมั่นคงด้วยนะ ทำให้จิตใจเขามีมั่นคง แล้วเราเขาจะประสบความสำเร็จในสายตาของเราด้วย เขาจะขัดเกลาตัวเองด้วยกิริยามารยาทดีขึ้นหรือยัง คำพูดเขาดีขึ้นหรือยัง คำพูดที่คิดกับตัวเองดีไหม เขาถ้าจะมีเสียงแบบนี้อยู่ตลอดเวลาฉัน พูดกับคนนี้ได้ดีหรือยังเนี่ย ปฏิบัติกับตัวเองได้ดีหรือยัง ปฏิบัติกับสามีดีหรือยัง ปฏิบัติกับลูกดีหรือยัง แล้วมันทำให้ดีขึ้นไปได้ยังไงนะคะ ถ้ายังไม่ดีทำให้ดีขึ้นได้ยังไง ถ้าดีแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่าที่สามารถจะพัฒนาขึ้นไปได้อีก อ่า อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะ คอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขและมีคำถามแบบนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอให้กับตัวเองนะคะ อ่า การขัดเกลาตนเองเพื่อที่จะใกล้ชิดกับเราเนี่ย อันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอก็คือการอิสติฟาร์ตัวเอง การขออภัยโทษกับเนื้อกับตัว เพราะเราไม่รู้ว่าจังหวะชีวิตการเผลอเรอของมนุษย์มันมีอยู่ การเผลอเรอของชาเองก็มีอยู่ สายตาจิตตาใจข้างในระบบความคิดจิตใจจิตวิญญาณของเราอะเรา ควบคุมมันได้ดีมากพอแค่ไหน เรายังไม่รู้ตัวบางครั้ง ฉะนั้นการที่การอิสติฟาร์ตัวเอง การขออภัยโทษกับเนื้อกับตัวอย่างสม่ำเสมอ มันทำให้จิตข้างในเราบริสุทธิ์เบาสบายนะคะ มันเป็นการตรวจสอบ มันการรีเช็คตัวเอง ตรวจสอบจิตวิญญาณตัวเอง แล้วเราจะอยู่ในผู้ผู้เป็นผู้คนกลุ่มคนที่นอบน้อมตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ ระวังจิตใจกายวาจาของเราอยู่อย่างเสมอ ฉัน take care ตัวเองแบบ แบบ fulfill ตัวเองนะคะอ่ะมันมันส่งผลและพลังงานเหล่านี้การ be careful การ take care ตัวเองแบบ fulfill ตัวเองอย่างสุดๆเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นคนที่มีความมีพลังงานออร่าออกมาด้วยนะคะ มันรู้สึกดีกับตัวเอง มัน take care ตัวเอง การที่ อิติฟัสตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอทำให้ออร่าของคุณ ออกไปด้วย ออร่าความสง่า ความมีบารมี อะไรก็แล้วแต่ผู้คนจะมองมาในสายตาที่อ่อนโยนกับเราหรือดีกับเรานะคะ อันนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับช้าด้วยเหมือนกัน นะ พอรู้สึกทุกคนจะรู้สึกว่าปลอดภัยที่อยู่มองมาที่เรา รู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับเราอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เราจะเป็นพลังงานที่ดีให้กับทุกๆที่ที่เราเดินไป มันเป็นทำให้เราเป็นเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่ดีด้วยนะคะอ่าแล้วข้อสองก็คือมันจะเพิ่มคุณธรรม ละเลิกสิ่งที่คุณธรรมในจิตใจเราเข้มแข็งขึ้นนะคะ แล้วจะอะไรที่บั่นทอนในจิตใจเราจะลดลง อ่า เช่นการพูดร้ายร้ายมาร้ายตอบจะไม่มีจะไม่มีกิริยามารยาทแบบนี้นะคะเราจะ ขัดเกลาตัวเองให้เป็นชาวสวรรค์อย่างแท้จริงทั้งบนโลกนี้และเป็นผลลัพธ์แห่งโลกดุนยาด้วยนะคะความอิจฉาความหลงตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่การขัดเกลา ด้วยการฝึกอิคลาสก็คือความบริสุทธิ์ใจเป็นการตักวาคือการยำเกรงอัลลอฮ์ขัดเกลานี้นี้ก็คือระลึกว่าร่างกายนี้ถ้าจะระลึกอยู่เสมอว่า ตระหนักรู้อยู่เสมอว่าร่างกายนี้จิตนี้ใจนี้เป็นของอัลลอฮ์เราต้องใช้จิตใจกายร่างนี้อย่างระมัดระวัง เพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นอย่างดีที่สุดต้องระลึกอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเราก็จะกลับไปหาอัลลอฮ์ ทุกจิตใจกายร่างของเราทุกอวัยวะของเราเนี่ยจะเป็นพยานที่ดีให้กับเราตั้งจิตและเนียตไปแบบนั้นให้เป็นพยานที่ดีให้เขาเป็นพยานด้านดีให้เราในวันนั้น ฉะนั้นก็คือถ้าอยากให้ ทุกอย่างเป็นพยานในด้านดีของเราทำให้ตาชั่งในด้านดีของเรา เยอะมากๆเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติเสียวันนี้และตอนนี้นะคะแค่คิดดีกับตัวเอง ไม่โทษโกรธเกลียดตัวเองนี่ก็คือก็ปลอดภัยแล้วนะคะอ่าและสามก็การที่เรารักตัวเองก็คือทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็อิบาดะห์เป็นอิบาดะห์ที่มี ที่ทำให้หัวใจของเรามั่นคง เพราะเราตระหนักรู้ว่าอัลลอฮ์อยู่ใกล้เรา และอัลลอฮ์พร้อมจะตอบรับดุอาของเราแต่เราอะรู้สึกถึงความรักที่อัลลอฮ์มีให้หรือเปล่ารู้สึกถึงการมีอัลลอฮ์ที่ใกล้กับตัวเรามากน้อยแค่ไหน นั่นแหละพอเรารู้ว่าอัลลอฮ์อยู่ใกล้เราเวลาเราปฏิบัติหรือทำอะไรลงไปอ่ะเราจะละเอียดอ่อน เราจะทำให้ด้วยความนอบน้อม ทำด้วยความระมัดระวังทำด้วยความ be careful ในการ take care อย่างดีที่สุดเราจะไม่ทำพูดให้ใครเป็นพิษเราจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะค่อยๆหายและหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะแล้วการละหมาดก็เหมือนกันนี่คือเป็นสิ่งสำคัญก็คือการละหมาดตั้งใจละหมาดอย่างใคร่ครวญอย่างดีที่สุด ทำให้คุณภาพละหมาดของเราดีที่สุดให้ละหมาดนั้นเป็นการใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดในแต่ละวันวันละห้าเวลาพอเราทำละหมาดใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ วันละห้าเวลาเนี่ย จิตใจกายร่างเราตรึงตรากับอัลลอฮ์อยู่เสมอเนี่ยเราจะเดินอย่างนอบน้อมเดินนะกิริยามารยาทการเดินเราเดินทุกวันนะคะ เราเดินแบบไหนเดินแบบสง่างามแบบนอบน้อมด้วยมีความสง่างามด้วยมีความนอบน้อมด้วยมีมารยาทที่ดีด้วยเดินด้วยความ มั่นใจด้วยตรงนี้นะคะคนที่มั่นใจไม่ได้เป็นเดินที่หยาบคายหรือเดินแบบ ผายไหลพึงแบบเชิดหน้าชูตาคือคือแบบเชิดเย่อหยิ่งอะไรไม่ไม่ใช่ด้วยพลังงานนั้นแต่เดินด้วยพลังงานนอบน้อมถ่อมตนนะคะด้วยพลังงานที่ดีงามด้วยพลังงานขอบคุณอัลลอฮ์เดินด้วยความศักยภาพความสามารถของอัลลอฮ์เพราะเรากำลังใช้ร่างกายที่อัลลอฮ์มอบให้เรานี้นะคะฉะนั้นข้อสี่นะคะเป็นการอยู่กับคนที่ดี หาพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ส่งเสริมศรัทธากันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคนรอบตัวเราก็คือกระจกสะท้อนจิตใจของเรา การเลือกคบคนเนี่ยต้องต้องต้องเตือนสติคนที่สามารถจะเตือนสติให้กับเราได้เป็นแรงบันดาลใจกับเราได้และเป็นที่รักของเรา การเลือกคบคนเนี่ยเรา เอ่อสำคัญนะคะไม่ใช่ว่าเลิก ใครเข้ามาในชีวิตแล้วจะคบไปทั้งหมดไม่ใช่เราต้องเลือกเลยว่าเราจะเป็นคนแบบไหนเราก็เลือกคนแบบนั้น คบด้วยนะคะเราไม่จำเป็นต้องคบคนเหมือนช้าไม่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะเพื่อนที่ช้าคบส่วนใหญ่ก็คือถ้าจะเลือกหนังสือก็เป็นเพื่อนเราได้ อ่ากุรอานก่อนเลยให้กุรอานเป็นเพื่อนชีวิตของเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ใน YouTube ใน TikTok หรือใครก็แล้วแต่ที่ทำให้ ทัศนคติความคิดให้มันเจริญเติบโตเข้าไปข้างหน้าถ้าจะเลือกคบคนคนนั้นถ้าคนไหนที่ไม่น่ารักจะ reject ทิ้งแบบไม่เสียดายเพราะเมื่อก่อนก็เราจะห่วงโอ้ไม่คบคนนู้นคนนี้จะไปแคร์คนอื่นทั้งหมดความจริงเราไม่จำเป็นต้องแคร์ใครมันทุกคนจะแคร์ตัวเองก่อนเสมอไม่ว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตรงนี้ลึกๆแล้วทุกคนแคร์ตัวเองก่อน การที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นห่วงเป็นใยคนนู้นคนนี้เพราะเราเป็นคนแบบนั้น การเป็นห่วงเป็นใยคือเท่ากับแคร์ตัวเอง อะไรแบบนี้นั่นแหละนั่นคือแสดงว่าเราแคร์ตัวเอง เราอยากให้คนอื่น take care นู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้ว เราไปแคร์ไป take care คนอื่นเพื่อตัวเราเองนั่นแหละฉันก็คือแสดงว่าการปฏิบัติ กับ การเลือกเพื่อนที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีเขาบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาคนแน่นอนนะคะทางการที่เราเลือกคบใครมันมีคนคนนั้นจะมีอิทธิพลต่อเราเพราะเรารู้สึกรักและศรัทธาและเคารพในตัวเขาแล้วเวลาเขาแนะนำคำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะผิดจะถูกบางทีอาจจะไหลเข้ามาหาเราได้ง่ายๆนะคะเราเป็นไปรับมันมาได้ง่ายๆฉะนั้นก็คือเลือกคบและต้องมีขอบเขตกติกาให้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องคบใครทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องแคร์ใครก่อนให้แคร์ตัวเองก่อนว่าเป้าหมายชีวิตคนนี้ ทำให้เรามีอิหม่านมากขึ้นไหมหรืออะไรไหมถ้าไม่ใช่ก็คือ reject ทิ้งได้เลยนะคะหรือเว้นวรรคไว้อาจจะเป็นครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่ที่เราคบถ้ามันยังเป็นเพียงกับเขาคือเราเว้นว่างไว้เว้นช่องว่างไว้เว้นระยะห่างไว้นะคะได้ไม่ต้องไปใช้เวลาคลุกคลีกับเขามากเกินถ้าเรายังหลีกหนีจากคนกลุ่มนั้นไม่ได้เราก็ ทำพลังงานตัวเรามาโฟกัสกับตัวเราให้แข็งแรงให้แข็งแกร่งมากที่สุดนะคะโอเคนะคะข้อ ข้อห้าเนี่ย มันจะเป็นการ หมั่นทบทวนเป้าหมายชีวิตด้วย เวลาเราขัดเกลาตัวเองเนี่ย คนที่ขัดเกลาตัวเองเราจะหมั่นทบทวนเป้าหมายชีวิตหรือจุดประสงค์ของชีวิตว่าเราทำอันนี้เพื่ออะไร เรามีเป้าหมายอะไร เรากำลังจะเดินเข้าใกล้กับอัลเลาะห์แค่ไหน เป้าหมายสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเนี่ย เราจะเป็นคนแบบไหน เราตั้งจิตเป็นแบบไหน ตั้งใจที่จะขัดเกลาตัวเองอย่างสม่ำเสมอได้ดีแค่ไหนอ่ะดีขึ้นหรือยังวันนี้ฉันทบทวนกุรอานสักหนึ่งอายะห์ไหม อ่าวันนี้เราทบทวนสุเราะห์ฟาติฮะห์ฉันจะเน้นสุเราะห์ฟาติฮะห์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นในการใช้ในในชีวิตประจำวันก็คือการอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาด เพราะถ้าเราคุณภาพของสุเราะห์ฟาติฮะห์ดีใคร่ครวญอย่างดีละเอียดแล้วนะคะ มันส่งผลต่อชีวิตละหมาดคุณดีชีวิตดีละหมาดคุณกอชอชีวิตดีคุณจะปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่งมันง่ายชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมากๆเพราะคุณจะมีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีและทำให้พลังงานชีวิตคุณดีคุณจะขัดเกลาตัวเองเข้าหาพระเจ้าได้ง่ายขึ้นคุณมีจิตที่มั่นคงมากขึ้นเวลาตัดสินใจในหน้าที่การงานตัดตัดสินใจในงานชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันจะนำพาไดเรกจิตเราไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องที่ใช่ที่ควรเสมอนั่นแหละแล้วพอเราตัดสินใจที่ดีรู้สึกดีตัดสินใจดีผลลัพธ์ในชีวิตก็ดี ค่ะ ใช่ไหมคะอันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะผลลัพธ์ของการขัดเกลาตัวเองเนี่ยหนึ่งทำให้ใจเราสงบแม้ในโลกที่ว้าวุ่นวุ่นวายและสงบบททดสอบอะไรมาเราจะง่ายได้ เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนมันยากแต่วันนี้มันง่ายและผ่านไปได้ด้วยดีอ่ามันก็จะเป็นแบบนั้นเราจะมั่นคงในอีหม่านมากขึ้นเราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเราจะกล้าหาญมากขึ้น มีจิตใจที่นอบน้อมถ่อมตนยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้นและเราได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ดูอาอะไรอัลลอฮ์ก็จะตอบรับได้ง่ายมากขึ้นนะคะความสำเร็จที่แท้จริงเราจะได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้ามันคุ้มค่าที่จะขัดเกลาอยู่ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็คนที่อยากจะพาตัวเองไปให้ประสบความสำเร็จก็จะหิวกระหายกับการขัดเกลาตัวเองนะคะเราจะฉันรู้สึกว่าหิวกระหายกับการขัดเกลาตัวเองฉันรู้สึกชอบที่จะขัดเกลาตัวเองนะคะแล้วก็ใครที่สามารถขัดเกลาตัวเองได้รู้จักมองเข้ามาในข้างในตัวเองก่อน เราจะ มองเห็นตัวเอง ในในจุดที่เราควรจะแก้ไขและยอมรับด้วย ผู้ที่หมั่นขัดเกลาจิตใจตัวเองอย่างต่อเนื่องจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในสายตาของเราซึ่งยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จในโลกนี้นะคะ แล้วก็โบนัสนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือฉันจะแถมให้มันจะเป็นความรู้หนึ่งฉันชอบมากเลยก็คือการเรียนรู้ตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพ อันนี้ก็คือเป็นการแสวงหาความรู้ตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพซึ่งเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งมากๆแล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะ จงแสวงหาความรู้ตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพนะคะเป็นคำสอนที่มีคุณค่ามากๆสำหรับฉันก็ถือว่าเป็นการแสวงเป็นการการแสวงหาความรู้ตลอดชีวิตเนี่ยตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพเนี่ย มันเป็น หลักคิดที่อิสลามมีกันมานะคะแล้วก็มีเจตนาที่ที่ดีประเสริฐมากๆนะคะสอดคล้องกับจิตวิญญาณแห่งแห่งศาสนาด้วยนะคะแต่พอเราเอาเข้าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคน อยากเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพจริงๆเหมือนเด็กน้อยก็เราก็อยากจะเรียนรู้การเติบโตของเขาการ ออกเสียงการพูดการมองเห็นการเดินการจับอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียนรู้การเติบโตของเขาพอเราโตขึ้นมาสักพักหนึ่งเราก็จะเรียนรู้เรียนรู้ที่จะทำมาหากินเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเรียนรู้ที่จะรักเรียนรู้ที่จะโกรธเกลียดทุกรสชาติของชีวิตเราต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็อิสลามเราก็จะสอนเป็นศาสนาที่ แห่งการเรียนรู้อยู่เสมอนะคะอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงเปิดสัญญาณแห่ง แห่งวิจารณญาณของคำว่าการแสวงหาความรู้เป็นหน้าที่นะคะ ไม่ใช่แค่ทางโลกดุนยาของอย่างเดียวนะคะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะไม่ว่าเราจะ อายุไหนเพศไหนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใคร รู้ทุกอย่างแม้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ตามนะคะเราต้องหาความรู้ที่เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาและการแสวงหาความรู้คือการขัดเกลาตนเองเช่นกันนะคะสิ่งนี้ก็คือ พอเรามีความรู้ที่ดีความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่เป็นสัจธรรมจริงๆมันไม่ใช่ ขยะความคิดอะไรของใครก็แล้วแต่นะคะพอความรู้ที่มันเป็นสัจธรรมเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกดีตรวจสอบได้เลยนะคะว่าถ้าเป็นความรู้ไหนที่ดีมันจะทำให้สภาวะจิตเรามั่นคง ใจเราอะความรู้สึกของเราที่ดีๆอะมันจะบอก มันจะบอกเราแน่นอนว่ามันใช่ไหมถูกไหมมันดีไหมมันถูกต้องไหมอย่างเงี้ย เข้าใจตนเองมากขึ้นและดำเนินชีวิตด้วยทางนำที่ดีนะคะและความรู้แท้จริงเนี่ยเป็นสัจธรรมจริงๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนจิตใจเราได้ด้วย และขอดุอาให้อัลลอฮ์เปิด ใจเปิดตาจิตตาใจข้างในของเราให้รับรู้ ให้รู้ถึงหลักสัจธรรมที่แท้จริงเพื่อนำพาชีวิตนะคะไม่ไม่ใช่แค่จำในสมองนะมันเป็นการเปิดจิตใจของเราด้วยและพอเราเปิดจิตใจแล้วใคร่ครวญใช้สติเราจะได้สติแล้วได้จะปัญญาถ้าความรู้ที่ดี จากหลักธรรมที่แท้จริงหนึ่งเราจะได้มีเราจะมีสติ เราสติปัญญาเราเพิ่มขึ้น มีปัญญาเราเพิ่มขึ้น มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างถูกต้องแม่นยำและก็รวดเร็วมากขึ้นอันนี้นะคะ ความรู้มันจะเป็นสะพานสู่สวรรค์ได้ด้วยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดแสวงหาหนทางเพื่อขวนขวายหาความรู้อัลลอฮ์จะเปิดทางให้เขาไปสู่สวรรค์รายงานโดยมุสลิมนะคะ แนวทางที่เราจะปฏิบัติง่ายๆเลยนะคือการอ่านหนังสือวันละหน้าฟังคำสอนวันละเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่เราแบ่งเวลาห้านาทีสิบนาทีเพื่อเป็นความรู้กับตัวเองนะคะแล้วอัลลอฮ์จะเปิดใจขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เปิดใจของเรารับความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่เป็นสัจธรรมและให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราอืมรับบีซิดนีอินมันอ่าอันนี้ก็จะเป็นดุอาเป็นอายัตหนึ่งในกุรอานนะคะก็คือขอดุอาให้อัลลอฮ์โปรดประทานความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับเราถ้าเป็นประโยชน์กับเรานะคะเป็นประโยชน์กับตัวเราโดยเฉพาะอ่า เหมือนความมีมีความรู้อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับตัวเราอัลลอฮ์รู้ฉะนั้นให้อัลลอฮ์บันดาลความรู้ให้มันเกิดขึ้นเฉพาะเจาะจงสำหรับเราด้วยนะคะ ผู้ศรัทธาคือผู้ที่ไม่หยุดการเติบโตนะคะทั้งในด้านอีหม่านจิตใจสติปัญญาการเรียนรู้จึงไม่ใช่ทางเลือกนะคะแต่มันเป็นภารกิจตลอดชีวิต มันเป็นภารกิจตลอดชีวิตเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายของเรามันไม่ใช่แค่ความสำเร็จทั้งดุนยาแต่มันคือการกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ใจและเข้าใจ ด้วยความภาคภูมิใจด้วยความสง่างามที่แท้จริงนะคะ และผู้ที่ขัดเกลาย้ำอีกครั้งนะคะผู้ที่ขัดเกลาตนเองย่อมเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมันดียิ่งกว่า ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงสถานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่แท้จริงก็คือเราทุกคนกลับไปหาอัลลอฮ์เสมอฉะนั้นก็คือความรู้หรือการขัดเกลาตัวเองเนี่ยมันทำให้จิตใจเราสะอาดและปลอดภัยจากอารมณ์ไฟต่ำทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะทำให้จิตใจที่เรามีบริสุทธิ์มีความยำเกรงมีความดีงามมีใช่ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า เพราะเขาและเราก็จะมีเป้าหมายเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางเด็ดขาดนะคะตามกระแสสังคมที่มันว้าวุ่นวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะ มีตั้งจิตเจตนาเพื่อเป็นผู้ที่ พออัลเลาะห์พอใจเท่านั้นนะคะถ้าเรารอให้มนุษย์พอใจไม่มีทางค่ะมนุษย์ไม่พอใจการเป็นเราอย่างแน่นอนนะคะให้คุณทำเหนื่อยให้ตายขนาดไหนนะคะคุณก็ยังคงทำให้ใครพอใจทั้งหมดทุกเรื่องไม่ได้แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามแต่ถ้าเราปฏิบัติตนให้เป็นที่พอใจของอัลเลาะห์มันง่ายกว่า มันง่ายกว่าและมันชัดเจนกว่าและมันตรงไปตรงมาแล้วไม่เยินเยอะเว่นเวออะไรมากมายนักหนานะคะ หวังว่าใน อี พี นี้คงจะได้ความรู้อะไรที่ดีมากๆนะคะ รักตัวเองเพื่ออัลลอฮ์ รักตัวเองแบบที่อัลลอฮ์ทรงรัก เราอาจจะคิดว่าการรักตัวเองก็คือการให้รางวัลตัวเองหรือการตามใจตัวเองแต่ในอิสลามคือการรักตัวเองที่แท้จริงก็คือการนำ หัวใจกลับไปสู่อัลลอฮ์ นะคะเป็นการขัดเกลาตัวเองที่นำตัวเองไปหาอัลลอฮ์คือความแตกต่างระหว่าง รักตัวเอง ตามใจกับรักตัวเองด้วยการตักตักวาก็คือการ เพื่ออัลลอฮ์แล้วนะคะคือทำไมการขัดเกลาตัวเอง เท่ากับการให้เกียรติตัวเอง แต่ก็ฝากไว้นะคะสุดท้ายนี้ จงใช้ชีวิตด้วยความรักอย่างดีงามกล้าหาญและทรงพลังในทุกๆวันนะคะเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้านะคะสวัสดีค่ะ